สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน ชมสวนสวยๆ จ้า ดอกไม้ ใบไม้ปลูกอยู่ในน้ำ เสน่ห์จันทราก็ต้นงามงาม ดูสิ ฝั่งนู้นก็สวย <laughs> มาเลาะอีกแล้วพี่น้องจ๋า ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนนะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ คุณพี่น้อง ปลาตัวใหญ่ๆ สาธุ มาธุระ บ่หวง ข่อยว่าสิถามเจ้าอยู่ อุ้ย เจ้าบอกให้เอาใบตอง ข่อยก็ลืม ใบตองหลายๆ ข่อยก็นึกได้อยู่เด้ แต่ว่าข่อยบ่ทันได้มีเวลา บอกยายบอกให้เอาใบตองให้นี่นะ เออ เออ
มาหลายดอก มาสองสามตัวก็พอ
ใบตองบ่ได้หวง แต่ว่ามันลืมแหมยาย โอ้ ของไอ้รวมกันในหมู่บ้านนี่ล่ะ ข้างในมีต้น ฮะ
วันมีต้นงอเขาตัดถิ่มบ่
ตัดถิ่มอยู่ในบ้าน เพราะเพิ่นเฮ็ดบ้านเนี่ย เพิ่นต้องตัดถิ่มนะ
แม่น มันต้นงอมันอยู่ข้างๆ ก่อนน่ะ
อ๋อ แม่น
เขาตัดถิ่มหยัง
จักแล้ว มันยังมีอยู่เด้ ใบก็มี คันเจ้าสิเอา มันแตกใหม่อยู่
บอก โอ้ แต่แม่
เออ มันอ่อนเด้ ยาย อ่อน เออ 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 อาจสิเป็นมื้อวันเสาร์อาทิตย์ได้บ่ยาย เสาร์อาทิตย์ได้บ่ โอเค ข้างในมีต้นไม้หยังงามๆ บ่ยาย เหรอ <laughs> งาม เหรอ มีต้นไม้แปลกๆ บ่จ๊ะ เออ เหรอ มักปลานี่แหม ตัวใหญ่ๆ อันนี้เขาเอิ้นต้นนางกวักเด้เนาะ มันอยู่ในน้ำมันงามแหม นี่ล่ะ แม่นบ่ แม่นเด้เนาะ มักปลา อุ้ย งามขนาด ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ